โอกาสในวงการพลอยมีอะไรบ้าง โอกาสในวงการพลอยมีอยู่หลากหลายครับ แต่ผมขอแบ่งเป็น ห้า อย่างหลักๆนะครับ อย่างแรกทำเหมืองพลอย การทำเหมืองพลอยถือว่าเป็นต้นน้ำที่สุดในการทำธุรกิจนี้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งในการทำเหมืองพลอยอาจจะต้องมีต้นทุน และมีความเข้าใจในการทำเหมืองพลอยพอสมควรครับ อย่างที่ สอง ซื้อมาขายไป ในวงการพลอยก็มีการซื้อมาขายไปอยู่หลากหลายรูปแบบครับ ซึ่งบางทีอาจจะเริ่มตั้งแต่หน้าเหมืองเลย ก็คือการไปซื้อพลอยที่หน้าเหมือง เป็นการซื้อพลอยก้อนที่ยังไม่ได้เจียมาขายในตลาดครับ ซึ่งการที่คุณจะไปหน้าเหมืองนั้น คุณก็อาจจะต้องเดินทางไปถึงประเทศแหล่งต้นกำเนิดพลอย ซึ่งนอกจากจะต้องดูพลอยให้เป็นแล้ว ก็ต้องศึกษาลู่ทางให้ดีครับ หรือถ้าไม่อยากไปถึงหน้าเหมือง ก็อาจจะสามารถซื้อกับคนที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาขายก็ได้ครับ ก็พอมีโอกาสทำกำไรอยู่ และถ้าไม่ใช่ซื้อขายพลอยก้อน คุณก็สามารถซื้อพลอยก้อนแล้วมาเจียระไนเป็นพลอยสำเร็จแล้วนำไปขายได้ครับ แต่อาจจะต้องใช้ skill ในการดูพลอยพอสมควร หรือถ้าไม่อย่างนั้น คุณก็สามารถซื้อพลอยสำเร็จที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว มาหาตลาดใหม่ๆแล้วลองขายดูก็ได้ครับ ซึ่งใช่ครับทั้งหมดนี้ก็ต้องมีทักษะในการดูพลอยพอสมควร ก็สามารถทำเป็นอาชีพได้ครับ อย่างที่สามโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องมีต้นทุนเยอะมากครับ ซึ่งคำว่าโบรกเกอร์ก็คือคุณไม่ได้เป็นเจ้าของพลอย แต่คุณเป็นตัวกลางระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายทำให้เกิดการซื้อขายขึ้นนั่นเองครับ โดยโบรกเกอร์ก็จะได้ส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ของการซื้อขายนั่นเองครับ การเป็นโบรกเกอร์อาจจะต้องมีเครือข่ายในวงการบ้างครับ ก็คือต้องรู้จักทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย แล้วก็ต้องมีการเจรจาต่อรองเพื่อให้การซื้อขายเกิดขึ้นครับ อย่างที่สี่สำหรับคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ความเชี่ยวชาญก็มีอยู่หลากหลายที่จะเป็นในวงการพลอยครับ อย่างเช่นการปรับปรุงคุณภาพพลอยหรือว่าการเผาพลอยครับ การที่มีทักษะในการเผาพลอย ก็ถือเป็นทักษะที่สร้างรายได้ให้พอสมควรครับ เพราะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้พลอยสวยขึ้น คุณก็จะสามารถรับจ้างในการเผาพลอยได้ครับ ความเชี่ยวชาญต่อมาที่เป็นโอกาสก็คือ ความเชี่ยวชาญด้านอัญมณีหรือว่านักอัญมณีศาสตร์ครับ ซึ่งนักอัญมณีศาสตร์ก็จะอยู่ตามห้องแลบที่ออกใบ certificate ให้กับพลอยครับ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างต่อมาก็คือ คนเจียระไนพลอย คนที่เจียพลอยเก่งๆ ก็จะสามารถตั้งน้ำเจียระไนจากพลอยก้อนเป็นพลอยสำเร็จ แก้เหลี่ยมพลอยให้สวยขึ้น ซึ่งถ้าคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ก็สามารถสร้างเป็นอาชีพได้เลยครับ ต่อมาอย่างสุดท้ายก็จะมาเป็นสายงานจิวเวลรี่แล้วครับ ซึ่งก็สามารถทำได้หลากหลาย ตั้งแต่ทำแบรนด์จิวเวลรี่ที่มีพลอยเป็นส่วนประกอบ ออกแบบและดีไซน์จิวเวลรี่ หรือแม้กระทั่งทำจิวเวลรี่ made to order ก็สามารถทำได้ครับ โดยทั้งหมดนี้ก็เป็น ห้า อย่างในวงการพลอย ที่เป็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับคุณได้ครับ ซึ่งแน่นอนครับ ในความเป็นจริง ก็มีโอกาสมากมายมากกว่าที่ผมพูดไปในคลิปนี้อีกครับ และถ้าพูดกันตามตรง โอกาสบางอย่างก็อาจจะต้องลงทุนลงแรงสักหน่อย แต่ผมเชื่อว่าคุ้มแน่นอนครับ ถ้าสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ และโอกาสที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ผมยังไม่ได้ลงลึกในสายงานจิวเวลรี่นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ